เย้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด GTA ไอเฮียไอไฟไอกาอะไรก็ไม่ได้ ไอ วี นะครับ คือก็แรกนะครับเราจะมาอ่านแบบนี้ใช่ไหมผมจะตั้งไว้ได้ description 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 นะครับผมนะกดดาวน์โหลดครับปึ๊บอ่านะครับกดตรงนี้นะตรงนี้ก็ไม่กดนะไม่เขียนนะครับโอเคนะครับเราก็ทำการติดตรงติดตั้งเออติดตั้งไปนะครับผมนะตั้งไปเลยนะครับแล้วเอ่อไฟล์ประมาณเอ่อหนึ่งกิกนะสองกิกเอ่อหนึ่งเกือบสองกิกเออว่างั้นก็ได้นะครับเรามาดูข้อดีกับข้อเสียนะครับนะครับข้อเสียข้อเสียติดตั้งง่ายครับผมเออเออมีอะไรอะไรอะไรนะโอเคนะครับเออมันหลุดนะมันหลุดโอ้โหมันช่วงไม่ดีนะครับวันนี้มาแก้ใหม่นะครับทำให้มันโคตรดีเลยครับอ่าตอนแรกครับเข้าไปที่เออสตาร์ทนะครับสตาร์ทแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผมมาที่ไดซีครับไดซีแล้วก็มาที่ Windows ครับเราจะลบไฟล์ทั้งหมดออกนะครับผมเนี่ยฮะใน Windows นะนะครับวิธีการลบก็ทำการคลิกขวาย้อนกลับมาครับคลิกขวาที่ Windows ครับแล้วก็ delete ครับแค่นี้ครับคอมกูเอ้ยคอมมึงฮะคอมคุณนะฮะจะสะทงเสถียรนะฮะเสถียรสะวงสะวงเสถียรนะฮะก็ดีครับดีขึ้นนะฮะไปครับคอมผมนะมันคอมผมมันกากด้วยไงเออนะคอมคุณนี่ไม่กากแน่นอนนะครับรับประกันนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ